ร่อนเร่หารักจากขอบฟ้าตอนที่30นะครับ
คืนฝนตก กู้เซียงถือร่มคันหนึ่งอยู่ในมือ อีกคันกอดไว้ในอ้อมแขนเดินกลับไปกลับมาท่ามกลางฝนสายฝน รองเท้าปักคู่เล็กเหยียบบนถนนลาดหิน ละอองน้ำกระเซ็นเปียกขากางเกง ลมหนาวพัดเข้ามาเป็นระลอกนางสั่นสะท้านรู้สึกว่าตนเองปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ยิ่งนัก เมื่อนางเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นชายผู้หนึ่งเดินก้มหน้าอยู่กลางสายฝนเพียงลำพัง เวินเคอสิงเปียกปอนไปทั้งตัว เสื้อผ้าแนบติดกายสาบเสื้อหลุดรุ่ยสภาพดูไม่จืด แต่เจ้าตัวคล้ายจะไม่ใส่ใจแม้แต่น้อย กู้เซียงรีบรุดเข้าไปหาพร้อมกับร้องเรียกว่านายท่าน เวินเคอสิงไม่หันมองนางแต่เห็นชัดว่าเขาได้ยินฝีเท้าชะงักกึกรอนางครู่หนึ่ง กู้เซียงวิ่งเหยาะๆมาหยุดตรงหน้าเขาส่งร่มให้ในใจคิดว่าตนเองออกมาในสภาพอากาศเลวร้ายรอบนี้ช่างไม่คุ้มเอาเสียเลย อ้างอิงจากคุณธรรมของเจ้านายตนเองที่ผ่านมาโดยตลอด ดูสภาพของเขาแล้วกู้เซียงคิดว่าคงไม่พ้นไปตักตวงหาความสุขในที่ลับตาคนแห่งไหนสักแห่งมาเป็นแน่ นางทำปากยู่ถามด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยเห็นด้วย นายท่านออกไปหาความสำราญที่ใดมาอีกล่ะเจ้าคะ เวินเคอสิงกางร่มเดินออกไปไม่กี่ก้าวค่อยตอบเสียงต่ำไปต่อยปี่กับชาวบ้านมา กู้เซียงโพล่งถามต่อยปี่บนเตียงหรือเจ้าคะ เวินเคอสิงหันกลับมามองนางแวบหนึ่ง กู้เซียงจึงโบกฝ่ามือใส่นางหน้าของตนเองเบาๆทันทีเอ่ยด้วยมาดจริงจังโธ่เอ๋ยปากเสียพูดเหลวไหลสิ่งใดกันจะเอาความจริงมาพูดพล่อยๆได้หรือจะเอาเรื่องจริงอย่างตะวันขึ้นทางตะวันออกมาพูดซ้ำซากได้หรืออาเซียง เหวินเคอสิงตัดบทนางไม่เล่นด้วยอย่างเคยกู้เซียงกระพริบตาปริบๆฝนตกหนักกว่าเดิมแล้วไอน้ำพวยพุ่งขึ้นมาจนเป็นหมอกขาวสลัวเลือนทำให้นางมองเห็น สีหน้าของเวินเคอสิงไม่ชัดนักเพียงเห็นว่าเขาเงียบอยู่นานมากก่อนจะหลุบตาเอ่ยเสียงเบาเขาบอกว่าเขาจะตายแล้วเขาบอกว่าเขาจะตายแล้วกู้เซียงร้องหา โดยที่ยังตามอีกฝ่ายไม่ทันนางถามผู้ใดจะตายแล้วหรือเจ้าคะโจสวี เวินเคอสิงชะงักไปไม่รู้เพื่อเปลี่ยนอารมณ์หรือเพื่อเปลี่ยนให้หรือเพื่อให้กู้เซียงฟังรู้เรื่องกันแน่ขณะเดินไปข้างหน้าก็อธิบายด้วยน้ำเสียงซึ่งสะกดให้ราบเรียบว่า เขาบาดเจ็บภายในตอนแรกข้าเห็นเขากระโดดโลดเต้นฉะนั้นยังนึกว่าไม่เป็นไรแต่วันนี้เพิ่งรู้ว่าโรคนั้นรักษาไม่ได้เหลือเวลาอีกแค่ 2-3 ปีพอข้าได้ยินก็รู้ว่าเขาเป็นใคร หากรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้ข้าจะคอยตามเขาไปด้วยเหตุใดกันแน่ กู้เซียงเบิกตากว้างยากที่จะทำความจำความเข้าใจกับความจริงในเรื่องนี้นานครู่ใหญ่จึงงึมงำถามประโยคหนึ่งโจชวีหรือเจ้าคะ เวินเคอสิงตอบเสียงต่ำ ตอนแรกข้าคิดว่าเขาไม่มีทางเป็นคนของเทียนสวง ที่นั่นมีแต่เข้าไม่มีออก ไม่ว่าผู้ใดที่คิดจะหนีออกมาต้องได้รับทัณฑ์จากตะปูเจ็ดทวารสามศาสตร์เจ็ดตัว จากนั้นจะสูญเสียวรยุทธ์ทั้งหมด สูญเสียความรู้สึกทางกาย กลายเป็นคนพิการไร้ประโยชน์ที่รักษาความลับได้ดียิ่งกว่าคนตาย ตอนแรกข้าคิดว่าคนที่ได้รับตะปูเจ็ดทวารสามศาสตร์ไม่มีทางมีสภาพเช่นเขาได้ แต่วันนี้พอได้ยินคำพูดของใครอีกคนหนึ่งถึงได้เข้าใจ เขาคงมีพิธีพิเศษอะไรที่ลดทอนอันตรายของตะปูแสนโหดเหี้ยมน่ากลัวนั้นให้เบาลงได้ แต่ว่าเขามีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน3 ปี กู้เซียงไม่เคยได้ยินมาก่อน ขณะที่ฟังไม่กล้าหายใจแรง จนถึงตอนนี้ก็ถามขึ้นอีกประโยคนายท่าน ท่านรู้ได้อย่างไรเจ้าคะ ข้าหรือเวินเคอสิงได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแปลกๆ หากข้าไม่รู้ให้เยอะเข้าไว้ จะอยู่มาจนถึงป่านนี้หรือ กู้เซียงเงียบกริบครู่หนึ่งและซักต่อถ้าเช่นนั้นโจสวีผู้นั้นเขาแต่ก่อนข้าเคยเห็นคนผู้หนึ่งที่หนีออกมาจากเทียนสวง เวินเคอสิงชะงักก่อน เล่าต่อ ไม่เคยมีผู้ใดหนีพ้นจากการลงทัณฑ์ที่แสนโหดร้ายนั้นได้ แต่โจสวีกลับหนีรอด ข้าเดาว่าอย่างน้อยๆเขาต้องอยู่ในระดับพ่อบ้านใหญ่ขึ้นไปกระทั่งอาจเป็นหัวหน้าคนก่อนด้วย กู้เซียงบอกอย่างแปลกใจหากเขาเป็นหัวหน้าเหตุใดจึงคิดหนี จากนั้นคำพูดของนางก็หยุดไปกระทันหันราวกับตระหนักได้ถึงบางอย่างจึงปิดปากเงียบ ฝีเท้าของเวินคือสิงเร็วมากประหนึ่งอยากสลัดอะไรที่อยู่ข้างหลังทิ้งไปให้ไกล กู้เซียงตัวเตี้ยก้าวสั้นต้องวิ่งเหยาะจึงตามทัน ทั้งสองคนตามกันมาเงียบๆครู่ใหญ่นางเห็นเวินคือสิงเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ กู้เซียงพลันอ้าปากถามนายท่านท่านเสียใจหรือเจ้าคะ เวินคือสิงถามเสียงเบาโดยไม่หันกลับมาข้าจะเสียใจเรื่องใดเล่า ก็จริงอ่ะกู้เซียงไม่ออกดูไม่ออกว่า เวินเคอสิงจะเสียใจเรื่องใด ได้ยินเขาหัวเราะเบาๆ สองเท้าแทบจะก้าวข้ามพื้นไปประดุจลอยขึ้นกลางอากาศ หน้าเขาแปลงโฉมมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนงามจริงหรือไม่ จะว่าไปข้าชอบคนตัวหอมกรุ่นอ่อนนุ่มผิวขาวเนียน ถึงเขาจะมีใบหน้างดงามจริงๆ ก็คงไม่ถูกปากข้าหรอก แม้กู้เซียงจะใช้วิชาตัวเบาแต่ว่าก็ตามเจ้านายไม่ค่อยทันแล้วนางโพล่งออกไปนายท่านเคยพูดไว้เองแท้ๆว่าชอบคนเอวสอบตัวสูงกระดูกสะบักสวยมิใช่หรือเจ้าคะ เจ้าจำผิดแล้วเวินเคยสิงตัดบทนาง ผ่านไปครู่หนึ่งก็เสริมขึ้นอีกว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายให้ผู้ใดฟังข้าแค่รู้สึกว่าข้ากับเขามีหัวอกเดียวกันก็เท่านั้นเองอาเชียงอย่าตามข้ามากู้เซียงร้องหาจากนั้นเงาร่างของเวินเคอสิงก็แวบหายออกไปไกลหลายจังในพริบตากู้เสียงน้อยใจนักถามเสียงดังลั่นนายท่านเพราะเหตุใดเจ้าคะหรือถ้าทำท่านโมโหหรือเจ้าคะเวินเคอสิงหายลับไปในม่านพิรุณมีเพียงคำพูดประโยคหนึ่งลอยมาจากที่ไกลๆตรงเข้าสู่โสตนางโดยตรงเจ้าพูดมากเกินไป กู้เซียงถูกทิ้งให้อยู่ที่เดิมอย่างโดดเดี่ยวน่าสงสารนางขยี้เท้าด้วยความแค้นใจร้องด่าทำคุณบูชาโทษโดยแท้จากนั้นนางก็เงยหน้ามองไปยังทิศทางที่เวิ่นเกอสิงหายลับไปพลันนึกแผ่นหลังที่ถูกฝนสาดจนเปียกโชกของชายหนุ่มขึ้นมาไหล่กว้างตรงเนี้ยวเดินจ้ำเท้ากลางสายฝนโดยไม่โยกคลอนไม่ยอมรอนางสักก้าวข้างกายของเขาช่างว่างเปล่า เขาเดินไปด้วยสายตามองตรงดุจดังเดินบนเส้นทางที่ไม่รู้ว่าไกลใกล้เพียงใดตามลำพังนางเริ่มรู้สึกสงสารเขาขึ้นมาจับใจรู้สึกว่าหัวอกเดียวกันน่ะไม่ว่าอย่างไรคนผู้นั้นก็เพียงคนที่ผ่านมา เป็นเพียงคนที่ผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป 2-3 ปี ก็แค่ชั่วครู่ไม่นานก็ผ่านพ้นไปไม่ใช่หรือ ใต้ซีหลิงลมหนาวพัดสายฝนสาดดอกไม้ไฟในเรือนวูบวาบจนสุดทางมิอาจตัดแต่งออกไปได้ในใต้หล้าจะมีผู้ใดบ้างที่ร้องเพลงสุดเสียงหากมีโอกาสและมีผู้ใดบ้างที่มีสุราวันนี้ก็จะเมามายวันนี้เจ้าทำได้หรือคืนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเวิ่นเกอสิงไปที่ใด เช้าตรู่ของวันถัดมาท้องฟ้าเริ่มปรากฏแสงสีขาวราวกับท้องปลา ประตูห้องโจจูซูก็ถูกเคาะดังสนั่นเขาดึงประตูให้เปิด เฉาเว่ยหนิงแทบจะพุ่งตัวเข้ามาดึงเขาออกไปข้างนอกด้วยความร้อนรนวิ่งไปพูดไปท่านอยู่ในห้องอย่างสบายใจเฉิบปุ๊บจิตท่านจะวายชีวาอยู่แล้วนะอะไรนะใครนะโจจูซูผ่านค่ำคืนที่ชุลมุนวุ่นวายที่สุดมาก็ยังรู้สึกว่ายังมึนงงสับสนไม่หายพักหนึ่งก็ได้สติแล้วนิ่วหน้า เจ้าหมายถึงจางเฉิงหลิงหรือเกิดเรื่องพิลึกกึกกืออะไรอีกเล่าเหตุใดเป็นเขาอยู่เรื่อยเฉาเว่ยหนิงถอนใจบอกข้าคิดว่าปีนี้เขาต้องประสบเคราะห์กรรมเป็นแน่ถึงได้เจอเรื่องติดกันไม่หยุดหย่อนไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดคนตั้งมากมายไม่อยากให้เขาได้พักเมื่อคืนจู่ๆก็มีคนลอบจู่โจมหมายจะฆ่าเด็กคนนั้นเคราะห์ดีที่จอมยุทธเจ้าที่อยู่ห้องข้างๆไหวตัวทันจึงจับคนร้ายไว้ได้ผลปรากฏว่าคนผู้นั้นเป็นนักรบกล้าตายพอถูกจับก็กินยาพิษฆ่าตัวตายท่านว่าคำพูดของเฉาเว่ยหนิงพลันสะดุดท่าทางลังเลเล็กน้อยเขานึกถึงเช้าวันที่อาจารย์อาโม่ไหวคงบอก อาโม่ไหวคงบอก อาจารย์อาโม่ไหวคงบอกคนสำคัญตั้งมากมายชุมนุมกันที่ต้งถิงแล้วมันผู้นั้นเป็นใครกันแน่จึงอยากจะสู้กับเด็กน้อยที่ไม่ได้เรื่องได้ราวผู้นี้ถ้าจะบอกว่าฝ่ายตรงข้ามคิดจะถอดรากถอนโคนสู้กล่าวว่าต้องฆ่าคนปิดปากจะเหมาะสมกว่า แม้เฉาเว่ยหนิงจะเป็นคนมีความคิดค่อนข้างเรียบง่ายก็ชักจะรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลขึ้นมาบ้างแล้วช่างเป็นบรรยากาศที่ผิดปกตินักแม้ตอนนี้พวกเฉากงไม่เฉา ไม่เกาฉงจะควบคุมไว้ได้แต่ความลังเลและการคาดเดาต่างๆนานาในหมู่ผู้คนก็ยังแพร่ออกไปแบบ ไร้รูปไร้เสียงประโยคประหนึ่งโรคห่า เกล็ดหลิวหลีคือสิ่งใดกันแน่ ครั้นโจจูซูและคนอื่นๆเร่งรุดมาถึง ห้องของจางเฉิงหลิงและเจ้าจิ้งก็ถูกผู้คนห้อมล้อมไว้หลายชั้นอย่างเนืองแน่น ร่างท่อนบนของเจ้าจิ้งเปลือยเปล่าที่ไหล่มีเลือดไหล นั่งบนม้ายาวด้านข้างมีคนกำลังพันแผลให้เขา สีหน้าของผู้เฒ่าดูไม่สู้ดีนักที่เอวแขวนมีดอีกทั้งเลือดบนคอใช่อีกทั้งเลือดบนคมมีดยังเช็ดไม่เกลี้ยง บนพื้นมีคนตายสองคนใบหน้าเป็นสีเขียวอมม่วง ดูท่าทางน่าจะกินยาพิษปลิดชีพเข้าไป ข้างศพมีตะขอหล่นอยู่ โจจูซูเห็นตั้งแต่แวบแรกนั่นคือตะขอของแมงป่องพิษ ความจริงแล้วแมงป่องพิษแบ่งออกเป็นหลายระดับ อยู่ที่ว่าลูกจ้างจ่ายค่าเงินมากน้อยเท่าใด ถ้าถูกหน่อยก็จะเหมือนพวกที่ช่วยล่อจางเฉิงหลิงออกไปให้ผีผู้เฒ่า แค่ทำงานไม่ขายชีวิต หากลูกค้าให้ราคาสูงก็สามารถซื้อนักรบกล้าตายของแมงป่องพิษได้ หากถูกแมงป่องไม่รักชีวิตพวกนี้จับตาเมื่อไหร่ก็จะยิ่งวุ่นวาย ไม่มีทางรู้ด้วยว่าอีกฝ่ายมีจำนวนมากน้อยเพียงใด พวกหนึ่งล้มเหลวอีกพวกก็ประดาเข้ามาแทบไม่จบไม่สิ้นรังควานไม่เลิก อีกทั้งยังเป็นคนร้ายที่ไม่กลัวตายด้วย หากภารกิจสำเร็จก็จะกลับไปใช้ชีวิตสุขสำราญ หากทำไม่สำเร็จก็จะละทิ้งชีวิตไว้ เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เห็นราคาไม่มีทางถูกแน่นอน ใครกันที่จ่ายหนักถึงเพียงนี้เพื่อให้แมงป่องพิษมาฆ่าจางเฉิงหลิง พวกเขาคิดว่าเด็กเหลือขอขี้แยผู้นี้จะมีฝีมือแกร่งกล้า หรือในภายภาคหน้าจะมี สามเศียรหกกรอย่างนั้นหรือทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวใจในหัวของโจจูชูคิดว่าข้าอยู่มาตั้งหลายปีแล้วคนที่อยากฆ่ามีเยอะจนนับไม่หวาดไม่ไหวจนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเจอการตามล่าตามฆ่าในระดับสูงสุดเช่นนี้มาก่อนเลย สายตาที่จับจ้องจางเฉิงหลิงปรากฏความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายทว่าเด็กชายคนนั้นยืนอยู่ในมุมเล็กๆเหนือความคาดหมายของโจจูชูเขาไม่ได้ดูแปลกใจนักและดูไม่ออกเลยว่าอกสั่นขวัญหายแค่ก้มหน้าจนเห็นขวัญบนกระหม่อมคล้ายมองศพทั้งสองและกำลังครุ่นคิดเรื่องอื่นอยู่อย่างเงียบในเงียบใครถามสิ่งใดเขาก็ทำเพียงพยักหน้าหรือส่ายหน้าไม่พูดอะไรมาก เกาฉงค้อมตัวเล็กน้อยถามจางเฉิงหลิงด้วยสีหน้าอ่อนโยนเฉิงหลิงเจ้ารู้จักคนพวกนี้ไหมจางเฉิงหลิงเหลือบมองเขาแวบหนึ่งแล้วก้มหน้าอีกก่อนจะส่ายหน้าเกาฉงจึงใช้เสียงที่นุ่มนวลขึ้นอีกหน่อยยื่นมือไปลูบหัวเด็กชายแล้วกล่าวเจ้าลุงไม่ต้องกลัวมีท่านอาท่านลุงท่านปู่เยอะแยะ ขออภัยมีเสียงแทรก จากคลิปที่กำลังทำอยู่ เจ้าบอกข้าสิว่าเมื่อคืนคนร้ายสองคนนี้พูดสิ่งใดกับเจ้าบ้างหรือไม่ จางเฉิงหลิงไม่สบตากับชายชรา พอได้ยินเขาถามก็ส่ายหน้าอีกเกาฉงดูสับสนเล็กน้อยเมื่อคือตอนนี้เองจู่ๆก็มีคนที่อยู่ด้านข้างสอดปากขึ้นมาอย่างอารมณ์มาดร้าย จอมยุทธเกาท่านถามเช่นนี้จะได้เรื่องอะไร พวกเราอายุเท่านี้ยังรู้เลยว่าคนสองคนนี้ก็คือนักรบกล้าตายของแมงป่องพิษ นักรบกล้าตายเป็นแค่มีดฆ่าคน แล้วอาวุธจะพูดอันใดได้ น่าขันท่านถามเจ้าเด็กนี้ไปเลยดีกว่าว่า รู้สิ่งใดที่ผู้อื่นไม่รู้มาบ้าง เป็นเฟิงเสียวเฟิงที่พูดขึ้นคราวนี้เขาไม่นั่งบนบ่า เกาซานหนู หากแค่ยืนบนพื้นเพราะปัญหาเรื่องความสูงเขาจึงต้องเงยหน้าขึ้น อยู่ในท่ารูจมูกเชิดรองน้ำฝน น้ำเสียงกวนประสาทในคำพูดเขาก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวเด่นขึ้นไปอีก สองมือกอดอกพอคนเห็นแล้วก็อดจะชกใบหน้าหันหน่อยไม่ได้ ให้หันหน่อยไม่ได้ เกาซานหนูผู้นั้นก้มหน้ายืนอยู่ข้างหลังเขาโดยไม่พูดสิ่งใดใบหน้าแข็งกระด้างดุร้ายประหนึ่งยักษ์อสูรในนิทาน แม้แต่เกาฉงได้ยินแล้วก็ยังต้องนิ่วหน้า เจ้าจิ้งทนไม่ไหวจึงลุกขึ้น ชี้จมูกเฟิ่งเสียวเฟิงขณะด่าอย่างเดือดดาล เจ้าเตี้ยคำพูดเช่นนี้ยังพ่นออกมาได้ มโนธรรมถูกสุนัขฆ่าไปกินแล้วหรือไร เฟิงเสียวเฟิงยิ้มเยาะจอมยุทธเจ้า หลังจากที่เจ้าอ้าแขนรับเด็กกำพร้าสกุลจางแล้วก็ไม่เคยอยู่ห่างจากเขาแม้แต่ก้าวเดียว พกเขาไว้ข้างตัวดุจของว่างอันหอมหวนตลอดเพื่อสิ่งใดกันแน่เจ้ารู้แน่แก่ใจดีอย่าเห็นว่าผู้อื่นเขาโง่เง่าไปเสียหมดสิ ของว่านอันหอมหวานเปรียบเปรยหมายถึงคนหรือสิ่งของที่รับความนิยมมาก สายตาเฟิงเสียวเฟิงมองไปทางจางเฉิงหลิงที่ไม่คิดเงยหน้าด้วยแววตาเป็นประกายกล่าวด้วยเสียงอันดัง เจ้าหนูเจ้าบอกมาตามตรงเถอะเจ้ารู้หรือไม่ว่าเกล็ดหลิวหลีของสกุลจางอยู่ที่ใดอยู่ที่ตัวเจ้าหรือไม่ ต่อมาก็ยังถูกชายท่านนี้จอมยุทธเจ้าท่านนี้ฮุบไปแล้วใช่หรือไม่ เจ้าจิ้งตวัดไอ้เตี้ยเฟิงข้าขอกลด่าบรรพบุรุษเจ้า18โคตรเกาซานหนูเงยหน้าปั๊บ จ้องเจ้าจิ้งตาเขียวเฟิงเสี่ยวเฟิงเบิกมือทีหนึ่งเกาซานหนูจึงกลับไปยืนสงบเสงี่ยมข้างหลังเขาเฟิงเสี่ยวเฟิงกล่าวต่อจอมยุทธเจ้าเจ้าอาจนบันดาลโทสะมิเท่ากับว่าลดตัวลงมาแล้วหรือเจ้าจิ้งอยากกระโจนเข้าไปสั่งสอนอีกฝ่ายสักตั้งอย่างแท้จริง เกาฉงรีบดึงเขาไว้พลางเอ่ยเสียงเข้มสั่งเข้มน้องเฟิงคำพูดที่ไม่มีมูลเราอย่าเอ่ยจะดีกว่าทำร้ายความรู้สึกกันเปล่าๆใครก็ได้มาเก็บศพพวกนี้ออกไปให้เรียบร้อยก่อนส่วนเรื่องอื่นๆพวกเราค่อยๆปรึกษากัน ครั้นแล้วใครอีกคนก็กล่าวขึ้นอีกจอมยุทธเก่าท่านปิดประตูหารือกับเช่นนี้เสมอแต่จะให้ผู้ใดฟังไม่ให้ผู้ใดฟังล่ะ อาศัยตอนนี้ที่ทุกคนอยู่กันครบ ถามเด็กคนนั้นให้รู้เรื่องเสียก็ไม่ใช่เพื่อเขาหรอกหรือจะได้ไม่ต้องมีผู้ใดจ้องคิดจะเอาชีวิตของเขาวันเว้นวันไม่ใช่หรือ จางเฉิงหลิงเงยหน้าขึ้นมาในที่สุดใบหน้านั้นซีดเผือด นัยน์ตาหม่นแสง เขารู้สึกว่า ทุกคนกำลังเพ่งมองเขาอยู่ ทุกคนกำลังชี้ไม้ชี้มือมาที่เขา กำลังบีบให้เขาอธิบายกับทุกคน แต่เขาไม่รู้สิ่งใดเลยจริงๆ โจจูซูเคยชินกับการซ่อนตัวท่ามกลางฝูงชนมาแต่ไหนแต่ไร ไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็นเขาเท่าไหร่นัก เวลานี้ชายหนุ่มเบียดเสียดอยู่ในกลุ่มฝูงคน มองท่าทางสับสนไร้ทางออกของจางเฉิงหลิง โทสะก็พุ่งทะลักขึ้นมาในใจ เขาอยากจะผลักทุกคนและดึงเด็กชายคนนั้นออกมา พาเขาไปจากสถานที่อำพรางของคนชั่วและเรื่องต่ำช้านี้ไว้เสีย แต่หากทำเช่นนั้นเขายังจะเป็นโจจูซูอยู่หรือ วางแผนก่อนค่อยลงมือ ทบทวนแล้วจึงปฏิบัติ นี่คือสิ่งที่สลักลึกอยู่ในกระดูกเขา ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ล้วนอยู่ในความระมัดระวังรอบคอบอยู่ข้างหลัง อยู่ลึกข้างหลังฉาก ไม่มีทางเยี่ยมหน้าออกมาในที่สาธารณะ หลายปีก่อนนั้นแม้แต่ฮ่องเต้ยังตรัสว่าเขาจัดการธุระได้อย่างสุขุมขึ้นเรื่อยๆ ไม่เผยพิรุธแม้แต่น้อย แต่เย่ไป๋อีตาแก่นั้นกลับบอกว่าเขาทำตัวลับล่อ